สวัสดีครับ อยู่กับผมครัวบ่าวหนุ่มนะครับ เช้านี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ ก็ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงหน้าฝนเต็มตัวแล้วนะครับ ฝนก็ตกบ้างไม่ตกบ้างนะครับ ก็ส่วนใหญ่อากาศก็จะร้อนนะครับ ฝนแถวนี้มันจะตกช่วงประมาณเย็นๆนะครับ ตอนเช้าถึงตอนเที่ยงตอนบ่ายนี่ก็จะร้อนนะครับ ก็จะรอลุ้นประมาณ4 โมงเย็น5 โมงเย็นเงี้ยครับ ฝนก็อาจจะตกให้ชุ่มฉ่ำนะครับ แต่ไม่ได้ตกทุกวันนะครับ บางวันก็ตกบางวันก็ไม่ตกอย่างเงี้ยครับ ก็ เช้านี้ก็ ผมก็ไม่มีกิจกรรมที่จะไปที่ไหนนะครับ ก็จะอยู่ที่กระท่อมนะครับ ก็จะทำกับข้าวกินข้าวอะไรเสร็จแล้วเช้านี้ผมก็จะถอนหญ้าอะไรต่างๆนะครับ ที่กระท่อมนะครับ ว่าหญ้าก็ออกเยอะครับ แต่จะถอนเยอะก็ไม่ได้ครับ เพราะว่า ผักอะไรก็เริ่มเป็นเครือนี่มันเริ่มออกเยอะแล้วครับ พวกฟักทองพวกอะไรเงี้ย เราจะเข้าไปถอนหญ้าเข้าไปเหยียบ ข้างในพงที่ว่าปลูกฟักทองก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราจะไปเหยียบ นะครับ เครือของมันนะครับ เครือของมันก็จะแบน มัน ก็จะตายนะครับ ก็ลูกมันที่ออกข้างหน้านู่นมันก็จะตายไปด้วยนะครับ แล้วผมก็จะไม่ได้เข้าไปที่ในพงที่ปลูกฟักทองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูปลูกถั่วลิสงนะครับ ตัวนี้ถั่วลิสงกำลัง แทงเมล็ดลงดินแล้วครับ ตัวนี้นะครับ ก็ผมจะพาไปดูว่ามันแทงยังไงนะครับเพราะว่าคลิปก่อนผมก็ได้ ติดท่านผู้ชมไว้นะครับ ว่าผมจะพาไปดูนะครับ ที่ฟักถั่วลิสงแทงลงดินนะครับ ว่าถั่วลิสงมันไม่ได้ ออกเมล็ดตรงรากแล้วก็ทะลุขึ้นมาแบบเผือกแบบอะไรนี่นะครับ มันจะขึ้นมาบนกิ่งแล้วมันก็ จะแทงแหลมลงไปนะครับ แล้วก็มันจะไปเจริญเติบโตที่ ข้างใต้ดินนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูถั่วลิสงนะครับ ครับไปเลยครับ ดูแสงแดดครับ เป็นเช้าที่อากาศร้อนนะครับ ตะไคร้ผมก็กอสวยแล้วนะครับ หัวเริ่มใหญ่แล้วครับ อีกไม่นานก็ ครับ เอาหัวมาทำกับข้าวได้แล้วครับ ตรงนู้นอีก2กอนะนี่สวยๆเลยเหมือนกันนะ จุดนี้ก็เป็นใบขิงนะครับ อีกไม่นานก็ออกเยอะนะครับ นี่ก็เริ่มออกใบมาแล้ว ใบขิงก็เอาไปทำ ใส่ยำหน่อนะครับ อร่อยนะใบขิง อันนี้เป็นข่านะครับ ข่านี่ก็เริ่มแทงยอดออกมาแล้ว มันจะโตช้านะครับ ถ้ามันได้โตก็โตเร็วเลยนะครับ กอใหญ่เลยนะครับ ตอนตั้งตัวมันจะช้าหน่อยครับ พวกข่าอะไรพวกนี้ นี่ก็ขมิ้นนะครับ ครับข้างหน้านี้นะครับ เป็น ถั่วลิสงนะครับ บางคนไม่เคยเห็นนะครับ ถั่วลิสงแทงเมล็ดนะ ก็เป็น มันแปลกเหมือนกันนะครับ ที่มันจะออกเมล็ดแบบนี้นะบางคนไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ครับ อันนี้ก็กำลังแทงเลยครับเนี่ย ครับ เห็นเอ็นเนี่ยฮะ อันนี้มันแข็งๆนะครับเนี่ย มันจะแทงลงไปในดินนะเนี่ยอันนี้แทงไปหน่อยแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ย มันจะเอาตรงเนี้ยแหลมๆมันเนี่ย แทงลงไปในดินนี้จึ๊บ อยู่ตรงนี้นะครับ แทงลงมาจึ๊บ แทงไปเรื่อยแทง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 ไปเรื่อยนะครับ จนเข้าไปประมาณสักประมาณนี้นะครับ มันก็จะ ตรงปลายนี้ก็จะกลายเป็นฝักนะครับ ฝักถั่วลิสงนะครับเนี่ย ฝักมันก็จะแตกออกซ้ายออกขวาอย่างนี้ได้ด้วยเนี่ย นี่คือเป็นถั่วที่แปลกนะครับบางคนไม่รู้นะครับว่าถั่วลิสงแทงฝักแบบนี้นะ นี่ก็แทงเยอะเหมือนกันเนี่ยตัวนี้ นี่ อีกหนึ่ง นะหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า หกนี่จมไปละนี่ อันนี้จมลงไปในดินแล้วเนี่ยแทงเข้าไปลึกแล้วเนี่ย นะครับ มันจะต้องรอให้ฝนตกนะครับ ถ้าเกิดว่าฝนตก แล้วก็พวกดินมันจะนุ่มดินนุ่มมันก็จะแทงได้เยอะแทงได้ ลึกนะครับฝักมันก็จะเยอะ นี่มาขึ้นตรงปมนี่เลยใช่ไหม นี่ มันจะแทงจากตรงนี้เลยครับอันนี้ก็จะแข็งนะ เนี่ย จิ้มมือผมนี่เจ็บเลยเนี่ย เหมือนหนามเลยครับ แหลมเหมือนหนามเลยมันก็จะแทงลงไป นี่แทงละนี่ อันนี้จมดินละนี่ แทงจากตรงนี้แทงลงไปเลย เพื่อที่จะไปออกฝักนะครับตรงนี้ นะครับ นี่ ถั่วลิสงก็แทงเมล็ดแบบนี้นะครับ ดินก็ต้องนุ่มนะครับต้องโดนน้ำฝนแบบนี้นะครับเนี่ย นี่คือฝนตกเมื่อวานนี้นะครับตอนเย็นนะครับวันนี้เช้าก็ ดินยังชุ่มอยู่นะครับเพราะวานเย็นฝนตก แทงเข้าไปมันก็จะไปออกเมล็ดนะครับ ครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มแทงหัวมาแล้วครับ อีกไม่นานก็จะได้กินถั่วลิสงต้มนะครับ แต่ที่ผมปลูกเมื่อวันก่อนนะครับผมปลูกเป็น2รุ่นนะครับ นี่ก็เป็นรุ่นเล็กนะ เพราะว่า ผมปลูก ช่องนี้ นะครับ พอมันเริ่มออกดอกออกอะไรแล้วผมก็ เว้นช่องกลางนี้ไว้อีกผมปลูกรุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่งครับ จะเห็นว่ามันออกอย่างนี้นะครับเนี่ย ผมหยอดเมล็ดหมดเลยนะ ช่องเว้นช่องนะครับ ผมปลูกแบบนี้นะ นี่ก็เล็ก มีทั้งเล็กมีทั้งใหญ่นะครับผมก็จะกินรุ่นนี้ กินรุ่นนี้เสร็จหมดแล้วผมก็จะกินรุ่นนี้ต่อ พอกินรุ่นนี้เสร็จปั๊บผมก็จะปลูกอีก สับไปสับมาอย่างนี้นะครับสองแถวนี้นะก็ ทั้งหมดเนี่ย แค่นี้ผมก็มีถั่วลิสงกินตลอดแล้วนะครับ ดูต้นข้าวโพดนะครับ ก็ให้ปุ๋ยให้อะไรไปก็สวยแล้วนะครับ ดูครับต้นสวยนะครับ แต่ยังไม่แทงฝักนะครับ นี่เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ที่เห็นนี่นะครับ มันก็จะแทงฝักตรงนี้นะครับ ต้นหนึ่งก็จะออกประมาณ1ฝัก บางต้นก็2ฝักนะครับ แล้วแต่ความสมบูรณ์ของแต่ละต้นนะครับ อากาศครึ้มอีกแล้วครับ ก็เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มอย่างเงี้ยครับ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ อากาศช่วงนี้ฮะ จุดนู้นนะครับที่ผมว่าจะไม่เข้านะครับเนี่ย เพราะว่ามันเป็นโพรง ทั้งมีทั้งหญ้าอะไรก็เยอะ แล้วก็ฟักทองออกลูกข้างในก็มีนะครับ ผมแหวกแหวกดูแล้ว อีกไม่นานก็คงจะได้กินฟักทองนะครับ ฟักทองนี่ออกเยอะนะ ก็พอที่จะขายเลยแหละ ฟักทองนะครับ ก็พวกแตงไทยแตงโมอะไรก็รวมๆก็อยู่ในนี้แหละครับ ก็เข้าไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ามัน กลัวจะไปเหยียบเครือมันนะครับ เกิดว่าเครือมัน หักอะไรเงี้ยเนี่ย ผมไปเหยียบมันเนี่ยเดี๋ยวมันก็ตายหมด ครับ ผมเหยียบตรงนี้ปั๊บ ผมมองไม่เห็นนะหลบไม่ทันนะครับ เหยียบปั๊บ นี่แบนปั๊บข้างหน้านู้นตายเลยนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดออกลูกออกอะไรก็ ตายหมดครับ ก็เสียดายนะครับ ปล่อยไว้แบบนั้นแหละครับ ข้างหน้านู่นก็จะเป็น นะครับ กล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้าผมก็ ครับถางหญ้าถางอะไรไปหมดแล้วครับ อีกไม่นานก็จะได้ขายกล้วยน้ำว้านะครับ ปลูกทิ้งไว้แบบนี้แหละครับ ไม่ได้รดน้ำไม่ได้อะไรนะครับ เข้าไม่ได้นะครับ ทึบ ก็เข้าไปก็เสียหายนะครับ ทีนี้ก็เริ่มหิวข้าวแล้วครับ ผมจะไปทำกับข้าวกินที่กระท่อมนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าผมทำอะไรกินเช้านี้นะครับ เมนูวันนี้ก็จะเป็น ผัดผักรวมมิตรนะครับ ก็จะมีนะครับนี่เป็นบวบงูนะครับ ก็บวบเหลี่ยมแล้วก็ นี่ผมจะใส่มะระด้วยนะครับมะระแล้วก็ ถั่วฝักยาวนะครับก็ผัดรวมมิตรเลยนะครับ นี่เป็นเนื้อนะครับผมจะ ผัดผักรวมเนื้อนะครับ ผมก็ซื้อมาจากตลาดครับอันนี้ก็ ราคา30 บาทนะครับ ผมก็จะผัด ไว้กินนะครับตอนเช้านะครับตอนเที่ยงแล้วก็ตอนเย็นเลยนะครับ ว่า ตอนเที่ยงกับตอนเย็นเราก็ จะได้ไม่ต้องทำกับข้าวแล้วนะครับ ผัดเนื้อกับกระเทียมไปก่อนนะครับ ตามด้วยผักรวมมิตรครับ ใส่รสดีนะครับ ชูรสครับ ใส่ซอสหอยนิดนึงนะครับ ว้าวนะครับ นี่ก็ได้ที่แล้วครับ อาหารเช้าพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ ครับไปกินข้าวเช้ากันเลยครับ ครับทำการชิมนะครับ ร้อนๆเลยครับ อร่อย ครับข้าวสวยร้อนๆนะครับ ผักของเราก็ปลอดสารพิษนะครับ ก็ ผัดผักรวมเนื้อนะครับ อร่อยนะครับ กินข้าวเช้าเสร็จแล้วผมว่าจะไปที่ ทุ่งนาแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่านั่งกินข้าวนี่ก็ได้ยินเสียงฟ้าร้องกึ่มกึ่มนะครับ คล้ายๆเหมือนฝนจะตั้งเค้าเหมือนจะตกนะครับ จากที่แสงแดดแรงๆเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ก็ครึ้มเลยครับ ก็เมฆดำมืดก็เข้ามาครับไหลมาแล้ว ผมคิดว่าฝนน่าจะตกนะครับ ก็เดี๋ยว จะไปดูที่ทุ่งนานะครับ ว่าฝนตกเยอะไหมนะครับ ครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ทุ่งนาเลยนะครับ ชมบรรยากาศทุ่งนานะครับ เสียงรถไถก็ กำลังไถนาอยู่เลยนะครับ ตึ๊บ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 นะครับไปดูใกล้ๆนะครับ ท้องฟ้าที่ครึ้มครึ้มเมื่อกี้ก็ไม่รู้หายไปไหนหมดนะครับ เหมือนมันลอยมาแป๊บเดียวมันก็หายไปเลยนะครับ ผมกะว่าฝนจะตกนะครับ ก็หายไปนะครับแป๊บหนึ่งก็หายไปก็แดดออกอีกแล้วนะครับ แปลงนู้นเขา กำลังไถอยู่เลยนะครับ ก็ข้าวก็ กำลังจะได้น้ำนะครับ ดูข้าวผมนะครับ ข้าวผมก็กำลังจะสวยนะครับ เดี๋ยวให้มันโตอีกสักหน่อยนึงครับแล้วก็จะเอาน้ำลงละ ว่าถ้าน้ำเข้าตอนนี้ก็ น้ำมันอาจจะไปท่วมข้าวนะครับข้าวเราก็อาจจะจมน้ำตายนะครับ รอให้ข้าวโตอีกสักนิดนึงนะครับ ดูมันก็สวยนะครับเนี่ยเขียวอย่างเงี้ย ผมยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ นี่ก็ คนก็มา ถางหญ้ากันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนต้นไม้ดีกว่านะครับ จะได้เห็นวิวกว้างๆนะครับ นะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ทุกคนก็มาที่ทุ่งนาของตัวเองนะครับ ก็ถางหญ้าบ้างก็ ไถนาเตรียมที่จะปลูกข้าวบ้างนะครับ ตอนนี้น้ำก็มีเยอะแล้วครับ ก็ ทีนี้ก็ผัดกันนะครับ ผัดกันที่จะเอาน้ำลงนานะครับ นาก็คนละหนึ่งแปลงหนึ่งแปลงนะครับ ผัดกันนะครับ วันหนึ่งก็ อาจจะสองแปลงสามแปลงเนี่ยครับ ก็ผัดกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาน้ำทีเดียวหมดเลยนี่ก็ถ้าอย่างนั้นก็ไม่พอนะครับ ก็ต้องผัดกันวันหนึ่งก็ไม่เกินสองแปลงสามแปลงเนี่ยครับ ที่เห็นข้างหน้านี่ก็เขาไถหมดแล้วนะครับ ก็ปักดำหมดแล้วครับ ก็เกือบหมดแล้วครับ ที่ปลูกนาเนี่ยฮะ ก็ อีกไม่นานก็ข้าวก็จะเขียวขจีแล้วครับ บรรยากาศก็สดชื่นนะครับ ฝนที่ว่าจะตกก็หายไปหมดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่า หายไปไหนหมดนะครับ ก็มาลุ้นอีกทีตอนเย็นนะครับ ไม่รู้ว่าตอนเย็นฝนจะตกหรือเปล่านะครับ นะ ก็ใช้เป็น รถไถเดินตามนะครับ ไถแล้วก็เฝียนะครับ เฝียให้ทุ่งนามันเสมอนะครับ แล้วก็ค่อยดำนานะครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปพร้อมกับบรรยากาศทุ่งนาแบบนี้เลยนะครับ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ